เอสเนีจชือธุรกิจเครือข่ายที่ก้าวไกลด้วยนวัตกรรมเพื่อสุขภาพภายใต้บริษัทสีไทยซุเปอร์แวร์จำกัดมหาชนฉลองชัยผลการดำเนินงานปี2,554ยอดขายมาวินทะลุเป้า353ล้านบาทประกาศนโยบายรุกตลาดปีมังกรทอง2,555ด้วย Big Change Big Success พลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนคลื่นทับผลิตภัณฑ์คุณภาพและเครือข่ายนักธุรกิจมุ่งพิชิตเป้าหมาย460ล้านบาทในสิ้นปี2555พร้อมแผนการลงทุนขยายสาขาอีก2แห่งในประเทศรวมเป็น17แห่งส่วนในต่างประเทศนั้นปัจจุบันเอสเนเจอร์ได้ร่วมทุนใน2ประเทศคือพม่าและลาวและจะขยายไปอีกสประเทศ คือกัมพูชาในเดือนพฤษภาคม2555และอินโดนีเซียซึ่งมีประชากรกว่า200ล้านคนโดยจะเปิดในเดือนธันวาคม2555เบิกฟ้าปีมังกรทองคุณสนันอังอุบลนกุลประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการกล่าวชื่นชมความก้าวหน้าและความสำเร็จอย่างงดงามของเอสเนเจอร์ จากการรวมพลังสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งของเครือข่ายนักธุรกิจและผู้นำที่เปี่มประสบการณ์ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถพร้อมกันนี้ยังได้เป็นประธานเปิดตัวศูนย์สุขภาพครบวงจร s d r e g e n o m i c Lab ครั้งแรกที่พลิกโฉมวงการตลาดเครือข่ายในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยไฮเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์สุขภาพในระดับ DNA วางแผนให้คำปรึกษาและดูแลสุขภาพโดยผู้เชี่ยวชาญทำบลูพรินท์หรือพิมพ์เขียวสุขภาพเฉพาะรายเพื่อร่วมสร้างสรรคสังคมให้เป็นเมืองไทยสุขภาพดีคุณบัญชาเฮมินทคุณรองกรรมการผู้จัดการด้านธุรกิจเครือข่ายเอสเนเจอร์ S ager, บริษัทสีไทยซูเปอปร์แวร์จำกัดมหาชนกล่าวในวาระครบ,คร,อบครอบ3ปีเอสเนเจถึงการเติบโต และความสำเร็จจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการก็ปีนี้ถือเป็นครบรอบป,ปีที่3มของ S n a t น r e นะครับโดยปีแรกเนี่ยปี2,522เ,เนี่ยนะครับเรามียอดขายอยู่ที่65ล้านบาทเสร็จแล้วในปี2,553ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น133ล้านบาทเพ <Y> hmm. ิม่มขึ้นก็ประมาณ100%แล้วก็ในปี2,554ที่เพิ่งจบไปนี้นี่นะครับ เราก็มียอดขายอยู่ที่353ล้านเพิ่มขึ้นประมาณโอ้โหเพิ่มขึ้นประมาณ165% oh. ค่ะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยนะครับปีมังกรทองเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ450ล้าน460ล้านบาทโอ้โหนะครับด้วยนโยบายการตลาด2012 big change big success โดยมุ่งเป็น Top 3 most admired brand สร้างแบรนด์เอสเนเจอรให้ครองใจตลาดอาเซียนหรือ AEC ด้วยกลยุทธ์ชูความเป็น Greenovation นำผลิตภัณฑ์คุณภาพที่มีนวัตรกรรมก้าวหน้าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้ระบบการบริหารจัดการธุรกิจขายตรงของเอสเนเจอรที่เรียกว่า One Code One World ทำให้ผู้นำธุรกิจของเอสเนเจอรสามารถขยายธุรกิจของตน ไปในานานาประเทศของ AEC โดยสามารถนับรวมผลงานและเชื่อมโยงกันได้เป็นการรองรับตลาด AEC ที่รวมฐานตลาดและการผลิตเป็นตลาดเดียวกันในปี2,558ด้วยประชากรรวม600ล้านคนนับเป็นสิ่งจูงใจและท้าทายผู้นำธุรกิจเครือข่ายของ s n สเนเจอย่างยิ่ง โปรดักต์อยู่แล้วนะครับสั่งอย่างในส่วนของคุณหมอบุญนะครับในแพทย์บุญยพรยี่มีก็มีสินค้าดินามิกซึ่งเราก็จะมีสินค้าที่จะแตกลายมาเพิ่มเติมนะครับในปีนี้ด้วยนะครับซึ่งต้องขอบขอบพระคุณนะครับส่วนของพัชมิตรเป็นอย่างมากนะครับสำหรับในลายของสินค้าของ S Nature ในปีมังกรทองนะครับเรามีการแตกลายเพิ่มอีก2กลุ่มผลิตภัณฑ์จากเดิมซึ่งมีอยู่แล้ว4กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับโดยที่สัดส่วนนําหลักเนี่ยนะครับจะเป็นสัดส่วนของเฮลท์แคร์โปรดักต t นะครับเช่นยินตันดนามิกพลัสนะครับโอไรส์ Rise, แล้วก็รวมไปถึงอีกหลายๆสินค้าของเราซึ่งเีย่ะเป็นสินค้าเรือธงรวมถึง S l a d i n a SMANA นนะครับซึ่งคลองส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ65%นตะครับตามลงมาเนี่ยกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มเลย่าเป็นกลุ่มสกินแคร์แอนด์บิวตี้ไลน์นะครับเรามีเรือธงก็คือเอเดนเต้ะนะครับซึ่งเราเราเรียกว,ว่าอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับซึ่งจะต่อยอดแนวคิดของทางธรรมทานก็คือนำโปรเจกต์จาก หิ่งสู่ห้างนะครับร่วมกับสถาบันพระจอมเกล้าธนบุรีนําสารสกัดจากบางคุดมาต่อยอดเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าเอเดนเต้ฟอร์เอวยางนะครับทำให้สาวไทยสวยนะครับแล้วก็หยุดชะลอวัยใช่เอเดนที่โชว์อยู่หอปล่าเพราะเห็นสีเป็นแบบเหมือนเปลือกบางคุดใช่ครับเป็นเน้นเปลือกบางคุดนะครับซึ่งอันนี้เป็นโปรเจกต์จากหิ่งสู่ห้างของท่านประธานนะครับอันดับที่3ก็คือจะเป็นในกลุ่มของ Personal Care นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะมีในแบรนด์ของวิทิยมายนะครับมีแบรนด์ที่เป็นซิงเกิลเชอร์ รวมไปถึงอันดับที่4ก็คือกลุ่มของโฮมแคร์ะนะครับเช่นไบโอเซรา s era, ัญโยเวอร์ w ัตวัชเชอร์นะครับแล้วก็มีการสร้างแบรนด์นําก็คือโซ Power เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ใช้ในบ้านมาในส่วนของสินค้าใหม่ที่เป็น2กลุ่มในปีนี้นะครับจะมีอยู่2กลุ่มซึ่งน่าสนใจมากนะครับกลุ่มที่1เราตั้งชื่อนะครับตามคอนเซปต์ของ s n a t u r e ก็คือว่า i n n o v a t i v e m ม n d เราตั้งชื่อว่า Inno Product จะเป็นสินค้าที่เราให้เป็น Inno นะครับค,คือนวัตกรรมครับเช่นยกตัวอย่างเป็นปากกาเข,ม,เขามาาา้จก ญี่ปุ่นนะครับเพื่อใช้ในการกดจุดเพื่อผ่อนคลายการทํางานนะครับรวมไปถึงนาซาร่าเราเรียกเป็นชุดปรับสรีระซึ่งมูลค่าตลาดของชุดปรับสรีระสำหรับสาวไทยเนี่ยนะครับก็รวมทั้งสิ้นกว่า3,000ล้านนะครับและล่าสุดเราเพิ่งร้อนสินค้าในไลายเราเรียก agriculture product คือพอรทที่6ก็คือลายเกษตรครับซึ่งประเทศไทยและในกลุ่มภูมิภาค AEC เนี่ยต้องเรียนตรงๆเลยว่าเป็นภูมิภาคซึ่ง drive ธุรกิจโดยภาคเกษตรซึ่ง s n a t น r e ตอนนี้เนี่ยเรามีล n c h เราเรียกว่าเป็นสินค้าในไลน์เกษตรครับเป็น Innovative Plant Food ะนะครับซึ่งเราเรียกว่ากลุ่มของแบรนด์ที่เราตั้งชื่อเรือธงว่า S-Matrix นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยสสูตร S-1 กับ S-2 นะครับเป็นสินค้าที่จะมาทำให้ นักธุรกิจของเราเนี่ยทำงานง่ายมากเพราะว่าตลาดภาคเกษตรเนี่ยมูลค่ากว่า2,000 0 0ล้านนะครับเป็นสินค้าที่ใช้แทนปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งก็จะลดปัญหาการนําเข้าปุ๋ยปุ๋ยเคมีทําให้คนไทยห่างไกลจากโรคเรลงแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นออแกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงคอนเซปต์ green innovative product เอสเนเจอร์จีโนมิกแลบบริหารโดยอาจารย์สุภชัยจารุสมบูรณ์ผู้อานวยการตั้งอยู่ที่สํานักงานเอสเนเจอร์สาขารัชนาพิเศษ เป็นศูนย์บริการตรวจสุขภาพครบวงจรโดยผู้เชี่ยวชาญหรือเฮลท์โค้ดก้าวล้ำด้วยไฮเทคโนโลยีการตรวจสุขภาพลงลึกในระดับ DNA และการตรวจสุขภาพทั่วไปพร้อมทำบลูพรินสุขภาพและวางแผนเฮลท์แ plan เป็นรายบุคคลสามารถตรวจหาร่องรอยก่อนโรคร้ายจะมายืนปกติเนี่ยเราไปตรวจเลือดเนี่ยจะรู้ว่าเป็นคอเลสเตอรอลเป็นเบาหวานแล้วใช่ไหมครับแต่แลบของเราเนี่ยจะเน้น ตรวจแค่ย่อยน้ําตาลไม่ดีแค่ย่อยไขมันไม่ดีก็รักษาเรียบร้อยแล้วก็คือพูดง่ายว่ารู้จักรู้ก่อนนะครับแล้วก็ข้อสําคัญก็คือว่าต้องตามทันวิวัฒนาการของโลกนะครับตลอดจนวิวัฒนาการของเทคโนโลยีด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยโรคภัยแค่เจ็บเนี่ยมีโรคแตกแปลกขึ้นมาเยอะแยะเลยโดยเฉพาะโรคที่เกิดจากการเดินทางของมนุษย์และอาหาร คือมนุษย์ก็เดินทางอาหารก็เดินทางนะครับถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหท้องเสียทุกวันเลยเพราะอะไรครับคนโบราณเนี่ยเวลาอยู่ที่ไหนก,ก็กินอาหารประเภทนั้นอพอไปผิดที่หน่อยเดียวเขาเรียกแสลงใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกเราไม่ทราบแล้วนะครับว่าโรคภัยที่ไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่ลูกคุณเป็นอยู่เนี่ยเกิดจากการแพ้อาหารแอบแฝงนะครับเราจะมีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะตรวจสอบนะครับ เรามีเทคโนโลยีที่จะสามารถตรวจสอบให้คุณรู้ว่าคุณแพ้อะไรบ้างนะครับหมายความว่าเมื่อก่อนคุณไม่แพ้นะครับแต่อายุมากขึ้นน้ําย่อยคุณภาพลดลงจะเริ่มแพ้เมื่อก่อนคุณไม่เคยเดินทางคุณไม่เคยมีสตางค์ไปเที่ยวรอบโลกพอะคุณมีสตางค์ไปเที่ยวรอบโลกไปกินสเต็กไปกินออ <c oughs> ซูชิไปกินเนื้อแปลกแปเข้ามาเนี่ยมันย่อยไม่ได้แล้วก็กลายเป็นการแพ้แพ้ก่อให้เกิด ลำไส้รั่วซึมนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดภูมิแพ้ต่างๆขึ้นมาบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเป็นสมาธิสั้นเนี่ยเกิดจากอาหารนะครับไมเกรนก็เกิดจากการแพ้อาหารแอบแฝงนะครับกดไหลย้อนต่างๆนะครับภูมิแพ้หลายชนิดก็เกิดจากจากการแพ้อาหารนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่เคยกินอาหารพื้นบ้านเลยใช่ไหมครับน้ำพริกปลาทูนี่มีทานกันทุกวันไหมฮะเดี๋ยวนี้ปลาทูก็แพงนะครับหายากเลยะตัวละแปดสิบบาทแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรเนี่ยเราก็กินไปเรื่อยๆเพราะคิดว่านี่คืออาหารไทยจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะอย่างเช่นแครอทเราคิดเป็นอาหารไทยไหมพูดง่ายๆก็คือเซลล์เนี่ยได้รับสารอาหารยากขึ้นถ่ายเทของเสียได้น้อยลงหลายหลายคนนะครับก็จะเป็นโรคปวดเมื่อยบ่าไหลเห็นไหมฮะใช้เมาส์ไปเยอะปวดไหมครับเลือดมันไม่ไหลเวียนนะฮะนอนหลับยากขึ้นนะครับ หลายและอย่างครับทำให้มีปัญหาแล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือโครคภัยไข้เจ็บที่สามารถที่จะตรวจพบก่อนได้ออครับเราสามารถรู้ร่องรอยของโรคก,ก่อนได้<ช>แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิด S Nature g e n o m i c Lab เน้นการให้ความรู้เพื่อป้องกันโรคร้ายจากการดำรงชีวิตที่ผิดวิธีค้นหาปัจจัยเสี่ยงและแนวทางป้องกันโรคจากต้นเหตุด้วยโปรแกรมเฉพาะบุคคลดูแลสุขภาพเชิงรุกรู้ก่อนป่วยกันก่อนเป็นโรค พร้อมมอบส่วนลดถึง70%แก่สมาชิกเอสเนเจอรมาร่วมเป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนอันยิ่งใหญ่2012 Big Change Big Success กักับเราวันนี้เอสเนเจอรธุรกิจเครือข่ายสุขภาพไทยก้าวไกลสู่ระดับโลก